ตอนนี้เราอยู่กาดวิถีชุมชนบ้านคูบัว จังหวัดราชบุรีนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางเข้าด้านหน้า จอดรถที่วัดโขงสุวรรณคีรีเดินเข้ามา ก็จะเจอทางเข้า นะมีจุดถ่ายรูป ด้านหน้าสวยงาม นี้ ตลาดที่นี่มีวัฒนธรรมของทางภาคเหนือนะ เข้ามาในนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ขนมพื้นเมืองแล้วก็ ของกินทั่วไป ก็จะมี ของชุมชนนะเป็นซะส่วนใหญ่ สวัสดีครับ อ๋อถ่าย vlog ครับ <laughs> อยู่
สวัสดีค่ะ ให้มาเที่ยว
สวัสดีครับ <laughs> จ้า
มาเที่ยวราชบุรีใช่ไหมคะ ถ่ายยังคะ
ถ่ายอยู่ครับผม <laughs> อันนี้ก็มีข้าวสีอารีเนี่ย แล้วก็ของเครื่องทอ ของพื้นเมืองบ้านคูบัวเรานี่เอง ตรงนี้ข้างหน้านี้เสียงดังๆนี้จะเป็น ลานที่เอาไว้ให้ เรามานั่งทานอาหารกัน แล้วก็ชมการแสดงพื้นเมืองนะ
เมืองเพชรบุรี รำวงเมืองเพชรบุรี คืนนี้เรามารำกัน เดือนเพ็ญดวงสง่า ดาราเป็นร้อยพันสวยงามเชิดชัน ดังสวรรค์เมืองเพชรบุรีสวยงามเชิดชัน ดังสวรรค์เมืองเพชรบุรี
เราซื้ออาหารจากข้างในนะ แล้วก็มานั่งตรงนี้ครับ จะมีโต๊ะมาไว้บริการ โต๊ะก็คือเป็นเหมือนโต๊ะ
ถ้ายามรำไป
ของทางภาคเหนือนะ
ส่งยิ้มไปจังสวยแจ่ม
เราซื้อของในตลาดเนี้ยแล้วก็ไปนั่งทาน ที่ตรงนั้นได้
แดง
นั่งกินไปชมบรรยากาศฟังเพลงดูการแสดงของชาวบ้านคูบัวนะ เดี๋ยวดูบรรยากาศในตลาด ร้านนี้จะเป็นผัดไทยเจ้าดังในตลาด ผัดไทยใบตอง กระทงใบตองนะ แล้วก็กระทงกะหล่ำปี ก็จะมีผัดไทย มีลูกชิ้น มีก๋วยเตี๋ยว แล้วก็มีขนมจีนนะครับ อันนี้คือร้านก๋วยเตี๋ยว ซื้อเสร็จไปนั่งทานตรง ที่เขาทำการแสดงเมื่อกี้ได้เลยนะครับ หรือใครอยากนั่งบรรยากาศ ชิลๆก็จะมีบ่อน้ำตรงนี้นะ
น่าจะ ไม่ได้หวานน่าจะกลมกล่อม
ที่วัดโขงสุวรรณคีรีตรงตลาด กาดวิถีชุมชนคูบัวเนี่ยก็จะมี เขาเรียกอะไรอ่ะ อุทยานไม่ใช่อุทยานเขาเรียกว่าสถานที่ประวัติศาสตร์ที่ เป็นคล้ายๆเมืองโบราณนะ ที่เขาเรียกว่าเมืองโบราณคูบัว เดี๋ยวพาไปดู เดินอยู่ในตลาดก็มองเห็นนะ นี่เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ถึงละ แต่นี้ฝนเพิ่งตกหนักไปน้ำก็จะขังถ้าไม่มีน้ำก็เดินขึ้นไปได้นะ นี่ ตรงด้านนี้ก็จะเป็นด้านหลังตลาด เราจอดรถด้านนี้ก็ได้หรือจะจอดรถที่ฝั่ง วัดโขงก็ได้นะครับ เย็นๆมาซื้อของกิน นั่งฟังเพลงชมการแสดงเพลินๆนะครับยิ่งช่วงนี้อากาศไม่ร้อนนะ วันนี้ที่มาช่วงนี้กำลังเริ่มหนาวพอดีอากาศเย็นสบาย โอเคครับแล้วมาเที่ยวกันเยอะๆตลาดกาดวิถีชุมชนคูบัว ราชบุรีนะครับบ๊ายบาย